ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้ากุ้งสุกจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะพี่น้องคะกับเขยอุบลคนกาฬสินธุ์จ้า มื้อนี้เบียร์มากับน้องจ๋านะคะพี่น้องคะมากันสองคนนะคะ วันนี้ผู้ชายไม่สบายค่ะ ผู้ชายผู้ชายไม่สบายก็เลยเราก็เลยให้ผู้ชายพักค่ะ <laughs> เรารักเขา
เพราะว่า
<laughs> เอาพี่น้องจ้ามื้อนี้สิพาพี่น้องพี่น้องมากินข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้ากุ้งสุกค่ะพี่น้องคะแซ่บๆกำลังหอนๆเลยลูก กุ้งตัวใหญ่ๆค่ะพี่น้องคะมาจ้ามาแซ่บนำกันค่ะพี่น้องคะไปจัดเลยลูก หลานสาวอยากกินกุ้งว่าซั่น
มื้อวานลุงจ๋าบอกลอยๆว่า <sighs> อยากกินกุ้งเด้ ป้าก็จัดให้
อยากกิน <laughs> อยากกินกุ้งเด้เพิ่นว่า จัดเลยลูก
อุ๊ย
เดี๋ยวป้าซิมน้ำปลาร้าก่อน อืม อืมอืม อืมคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะแซ่บจ้ะ วันนี้แบบว่าเอาแบบไม่แกะหัวนะคะ เพราะว่า มากินหัวจ้ะ <laughs> มากินหัวกุ้งอู้พี่น้องมึง ตัวใหญ่เลยค่ะ อืม
ก็ลอยกระทงแล้วพี่น้องมีมีคู่ลอยกระทงยัง
เจ้าของล่ะ น้องจ้าถึกจองตัวแล้วเด้
ลอยไปกับป้า
สายฟ้าจองตัว ผมจะไปลอยกระทงกับพี่จาเลยค่ะ อืม ลูก กุ้งอร่อยมาก กินดู อืม กุ้งอันนี้บางตัวก็มี มันอยู่หัวจ้ะพี่น้องจ้ะ ฟินไหม
อืม
ฟินไหมถามใจเธอดู อือ เหนียวหนึบหนับเหนียวพันยันไส้ คือเก่าค่ะพี่น้อง อืม
อืมหืมกรีดตาป้าซะ
แซ่บค่ะ
ว่างหั้นขนาด ขนาดป้าบ่ได้มากินนำลุงยังย่างมาญ้อง ย่างมาเบิ่งก็สวยว่าซั้นพี่น้อง
สวยเลยอิหยังสวย
ญ้องป้าคือ
หย่องปลาหรือหย่องกุ้ง
ญ้องป้า ย่างมาสวยว่าซั้น
เพิ่นหยอกกันลุงกับหลานเพิ่นแซ่บอีหลีเดะมื้อนี้น้ำปลาแบบน้ำปลาแดกแบบนัวเอ้าใส่มือซะบ่ถนัดขออนุญาตเด้อค่ะพี่น้องอืม
ร้อนร้อนอุ่นอุ่น
อืมแบบไม่ยังร้อนอยู่นะลูก
ย่างมาญ้องเมียอีกแล้ว
แซ่บบ่
แซ่บครับ
บ่แต่สิย่างมาญ้องเมีย
เอ้าลุงก็สิย่องปลาเบียร์แล้วเนาะสิลุงย่องน้องจ๋าจั่งใดน้องจ๋าก็ย่องว่าน่ารักลุงก็ย่องว่าปลาเบียร์ก็ย่องว่าสวยตั่ว
อืมคือครับ
ย่างมาว่าสิญ้องกุ้งคือเนาะ
สวยกุ้งนะก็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 ว่าจะชมกุ้งนะ
แต่มีคนงามกว่ากุ้งนะลุงนะ น้องจ๋า
โอ้สมมันแท้
คนเราต้องมั่นเข้าไว้
มันอยากกินกุ้งนี่แหละพี่น้อง
น้องจากกุ้งแบบไรจัดให้มันเบิดเด้อลูก
บ่มีเหลือ
บ่มีเหลือ
เหลือแต่หัว อู้
อืม
มัน
แซ่บแรง
น้องจ๋าบอกว่า อยากกินหยังป้าก็อยากก็หาให้กิน
<laughs> ไม่เคยขัดจัดให้ตลอด <laughs> เลือกกุ้งถังดิเรายังบ่ได้เฮ็ดกันอยู่บ่มีเวลา
อืม
ถาถุงมือก่อนอืมกุ้งแบบฟินแรงมื้อนี้สุดยอดเลย
เนื้อกุ้งมันมันมันกับยา
แม่นอร่อยมากมาเด้อค่ะมากินนำกันจ้ะพี่น้องจ้าแซ่บๆนำเบียร์กับน้องจ๋าจ้ะ
พี่น้องว่าไปได้ไปแล้ว <laughs> วาบเข้าจอ
อยากมุดมุดจอโทรศัพท์มา อืม เข้ากัน อืม แซ่บค่ะ หลักหอมชั่วค่ะพี่น้อง บางคนก็ถามว่าต้นกินได้ไหม กินได้ค่ะ ตรงนี้นะคะคือต้นมัน ส่วนไหนคือต้น คือตรงนี้ค่ะ ต้น ออกหวานๆนิดๆตรงต้น ตอนแรก ตอนแรกใส่ส้อม <laughs> ตอนนี้มันบ่ถนัด น้องจ้าต้องเปลี่ยนชื่อใหม่ เปลี่ยนมา น้องจ้าเด็กเส้น <laughs> มากินเส้นหลาย ตัวใหญ่เลยค่ะพี่น้องค่ะ อืม อืม มันตัวใหญ่เต็มปากเต็มคำอ่ะ มันฟินอ่ะ <laughs> อืม
อืมมันมัน
วันลอยกระทงเป็นตาคนหลาย จ้าว่า ปะเบียเฮาเฮ็ดอันกระทงขายปลามัน ป่านนี้ยังบ่มีเวลาอยู่ <laughs> ปีนี้น่าจะได้ซื้อเอานะ อืม
เฮ็ดน้องจากก็เฮ็ดบ่เป็น
ปะเบียเฮ็ดงามเด้ อืม
แต่บ่มีเวลา
ฮะ มันกินได้ยังนี่
รับประทานค่ะ
อ๋อ
อร่อยมาก
กุ้งตัวใหญ่เต็มถาด หวานไหมกุ้ง
หวานจ่วย
สวัสดีครับ เดี๋ยวมือบางลุงที่ล่ะ เห็นว่ากะดี ให้เขากล้องแล้วแม่ สวัสดีครับ
เขากล่องแล้วบ่ให้กิน
สวัสดีพ่อพี่น้องสุขุมทุกคนนะครับผม
บอกหน่อยว่าทำไมถึงว่าไม่สบาย
มันปวดแข้วครับ มันปวดฟัน
<laughs> มันมันกินอะไรไม่ได้
มันปวดฟันเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ กินได้ก็กินบ่เต็มที่ก็เลยว่าให้หลานสาวมากินแทนสักพักครับ
กินเป็นเพื่อนเบียร์
เป็นเป็นหมู่น้องเบียร์ครับเพิ่นนะครับ
อุ๊ย
บัดนี้ก็เลยว่ามันเซาจั่งสิมากิน ให้พี่ให้น้องเบิ่งพุ่นน่ะเนาะ คิดฮอดพี่น้องคือเก่านะครับผม ให้อยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนร่ำรวยเงินทองนะครับผม
อืม
แข้วผู้เฒ่าก็จั่งซี้ล่ะเนาะป้าเบียร์
หืม
แข้วผู้เฒ่า
ครับเรา
แต่ว่าหยอกเด้อลุง
แข็งแรงแล้วแข็งแรงแล้วนี่แข็งแรงแล้ว
อืม
คนละโตป้าเบียร์
อืม
ไหนสวัสดีจ้ะพูดลงมาแต่ไกลอ่ะสวัสดีครับเดี๋ยวสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
น่ารักเกินปุยมุยน่ารักยังไงน่ารักก่อน
อ๋อหนูจะกินถั่ว
กินถั่วเลยหรอน่ารักยังไงน่ารักเกินปุยมุยก่อนเดี๋ยวเร็วขอบคุณครับก่อน
อืม ห่วงของ ห่วงของกินอยู่
ขอบคุณครับ ครับ
ขอบคุณครับรักแม่ไหมครับ <laughs> หอมแม่หน่อยอ
นี
ื
่
ม
ป่ะสนิป่ะ ป่ะ
เป็นตาซังคัก
อืมอืมอืมมันจะหวัดดีครับเหรอครับหืมหืมหาแม่ อะไรหึ อยากมานั่งกล่องน้ำค่ะ รีบโตจะได้มากินข้าวกับแม่ ได้มาหม่ำมัมจะได้มาหม่ำมัม
มายุกินไหม
กิน <laughs> เอ้ยกินไหม หืม ตักเป็นไหมครับ อืมอร่อยไหมครับ อืม ค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้เด้อค่ะเบียร์เกาะ เอาอะไรลูก สำหรับมื้อนี้เบียร์เกาะกราบขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องคะ สำหรับการกินเลอะเทอะหรือว่ามุ่มม่ามนะคะพี่น้องคะ <laughs> เอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่หน่อยเร็ว ผู้ใดมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เบียร์กับหนุ่ยแล้วก็น้องจา
อืม
แล้วก็ครอบครัวของเฮานำแน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ก็ฝากความแซ่บไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยยุ